เนาะ
แม่น
ทั้งอ้ายทั้งน้องมีแต่เครื่องมือแต่ง
มือคือว่าไข้เรื่องข้างนั้นก็ไข้บ่
บ่
ไข้ข้างเดียวนี่
ข้างข้างเดียว
โอ้เป็นบวมเนาะ
เป็นหยังอะน่ะ
ตึงแต่หังคัน
อ่าโอเค ตกแล้วบอกว่า
มา ว้าตัวพอแพทย์ขึ้น โดยพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าววัด เบิดสุคนนำกันเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในหรือว่าอยู่นอก หรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอส Channel โอ้โตพี่น้องเปิดภาพมานี้เฮาก็อยู่ที่ เฮือน ของไอ้เหล่าซึ่งก็คือเฮือนลุงของสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อเช้านี้เนาะถ้าเฮาก็ได้ไป เฮ็ด หัวสาวต้าก็เลยมาแว่ ลิ้นน้ำไอ้เราพี่น้องมาเบิ่งมาชมว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังพี่น้องได้ข่าวว่าเพิ่นสิเฮ็ดของไก่พี่น้อง ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ว่างใดเฮ็ดตอนนั้นนี่นะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ตอบปอกๆแป๊กๆอยู่พี่น้องเอ้ย อืมบ่วัดก็ได้ไปมาแต่เฮ็ดหัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไปกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ย ก็ไปโอ้ลมไปเบิ่งเลยว่าเพิ่นเฮ็ดจังใด อยู่ตอนนี้ ไป อืมเฮ็ดหัวตาตามาแล้วมันกับแดดแน่พี่น้องเลยก็ได้เข้าอยู่กับล่างเพื่อนไอ้เหล่านี่เนาะปะ เด้พี่น้องทีมงานเราก็ได้ถ่ายโอ้ลมเพิ่นอยู่ อืม เฮ็ดไก่เฮือนประมาณ นี่แหละพี่น้องนี่เฮือนนี่ก็สิเป็นคอกไก่ เป็นเด้เฮือนเพิ่นก็คือเถียงนานี่แหละพี่น้องเอ้ยประตูก็อาจสิเซิงกันแน่จักหน่อยพี่น้อง เจ้าของไก่เพิ่นคือเฮ็ด อยู่กลางทุ่งนาอีหลีคูนดินจังได๋เนาะพี่น้อง อ่า เวลาฝนตกน้ำมาขังมันก็สิบ่ท่วมไก่ซะบ่เนี่ย
นี่เด้ เหลือตัวนี้เนาะไอ้
อ่า
เจนนี่ข่อยยังย่านมัน
อ่ะสบายดีไอ้ เฮ็ดไม้แน่
นั่นอยู่นี่
สิตอกได้บ่ตัวนี้ ขึ้นตอกบ่
เออขึ้นตอง
ไปโอเคจะขึ้นยองให้
อืม พอแพทย์ขึ้นเลยบ่
ขึ้นเลยบ่วัด
ไม่เราหักแล้วเนาะบ่
โอ้โธ่พอแพทย์ขยันอีหลีบ่ย้านตกเนาะ
เอามาแต่ใช้ไม้แหเหรอ
โอ้ ไม้วิกตายแบกเอาอยู่แต่นาน
ถือว่าก้อนนี้ สุดยอด
มาตรฐานก็ค้อน
แม่น
นั่นเอานุ่มเพิ่นบ่
แม่น
จังว่าเนี่ย
มาตรฐานสุดยอด
ค้อนน้ำค้อนเราแบบมัน หัวมันบ่ค่อยดีเนาะตอกให้มันอยาก
อืม
มามาขังนี่มายืนนะเอาวัดคุ้ม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโดยโดย
กล้องให้พ่อแพทย์หน่อยเด้อ
กล้องมาให้
ดึงขึ้นไป
ขึ้นมา
อ๋อ
มีอันเด็กอันนั้นบ่อยเด็กเงาะนะ
บ่มีเลย
โอ้มีเด็กเงาะจังหวะเขาตอกแล้วเขาก็ตัดตัดไปแล้วเนาะ
เล็กสแลงนะบ่
บ่
เล็กตะปะ
สปะเล็กเลย
เลื่อยเงาะนะ
อ๋อ อ๋อ
เอาเจ้าเฮ็ดทานบ่ได้มีเลื่อยบ่
บ่เลย
โอ
เขาเช็ดจังไดบัดนี้
้เจ้าเอาหยังจะตัด
ตัดก่อนบ่หรือว่า
ตอกเลยบ่ได้ลงผ้าดันเอา
โอ้
อ๋อ มีตู้ตอกเลยเนาะ
แต่ว่า เครื่องมือแต่งคือกันอันนี้กันเนาะ
แม่น
ทั้งอ้ายทั้งน้องมีแต่เครื่องมือแต่ง
มือคือว่าไข้เรื่องข้างนั้นกับไข้บ่
บ่
ไข้ข้างเดียวนี่
ข้างข้างเดียว
โอ้เป็นบวมเนาะ
เป็นหยังน่ะ
ตึงแต่หางคัน
อ้าวโอเค ตกแล้วบ่บ่
ฮะ
อ่า
ว้าตัวพอแพทย์ขึ้นแนวมันหักเนาะ
โดยบ่ได้พอแผ่นน้ำหนักหน่อยนะ
เป็นหยังดอกมันนวงเลยมันนวงแล้ว
หนักเป็นตื้อ
อันนักรถได้เดี๋ยวนี้เนาะ
เมื่อกี้ว่า แม่นว่าจะให้บ่ว่าขึ้นว่าน้ำหนักสิหลายกว่าพอแผ่นแน่
เฮ้ย
รถได้
เลยพอแผ่นได้ขึ้นเอง
การเกี่ยวการสองสามมื้อนี่นะ ร่างกายหลายเว้ย
อ่าเอามาไอ้ผ้า
โอ้ทางน้องแก๊ปเพิ่นขับรถมาแล้ว
อ่า ประมาณนี้แหละน้อยเนาะ
แม่นเลย
เดี๋ยวเอานะ
ไปดอกผ้าใหญ่อยู่
แม่น
เฮ็ดใหญ่อะหลีนี่เนาะ
เออเผื่อมันนั่นเด้
พอไก่นี่
ใจแล้วครับ
อ๋อโธ่เฮ็ดใหญ่แต่สิเอาหยังมุงนี่อ้าย
สังกะสี
อ๋อสังกะสี
เด้อเด้อเด้อตึม
โอ้
เด้อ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  ตึม
คูณขึ้นห่วย รับสี่สิบเซนนะ
เออฝุ่นเลย
ตั้งที่หน้าน้ำได้ไอ้
พอดีงามมันต่ำ
โอ้ท่านมันเปียกมันชื้นไก่กับฉีนั่นคือเก่า
เกิดเชื้อโรคไว้เนาะ
แม่นเกิดเชื้อโรคไว้ได้
ไก่ก็สิตายภาค
แม่นเลย
แม่น
หนึ่งมาถ้าเป็นไก่พันธุ์ไข่นี่มันยังบ่นั่นความ
ตอกเลยพ่อแพทย์
แม่นแค่นั้นเลย เอาประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
แม่
เดี๋ยวจังหน่อยบ่นุ่มเพิ่นก็สิมาแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาพี่อยู่
มาประมาณนี้เลย
กำลังสิกินข้าวกินน้ำอยู่
แต่ไหนบอกว่าตรงบ่ เล็งๆเบิ่งดู
เดี๋ยวจัดการเองพ่อพอด
สายตา
ชุดยอดดืน
บ่ได้แม่นทางลุ่มพี่บ่ได้เอาลงมาเพียงกันบ่
บ่บ่ได้เป็นเอา
ได้ขี้เกียจอยู่ดิ
อ๋อยังขี้เกียจอยู่
อ๋อตัวพ่อแพทย์ระวังตอกมือได้
บ่ ต่ำต่ำเขาอ่ะ
ถือว่าค้อนตัวนี้ถือว่าคักเนาะแท้เนาะ
ยืนในไอ้เพื่อนทางไหน พักขนาดก่อนตัวนี้นะ
ซ้ำบ่รีโว
กับผมทำแล้วบอกว่า
เอ อ
อ่าถ้าว่าเล็กนี่เขาเอาเล็กชิปนี่สิคักเลย อันนี้น่าจะเป็นเล็กแปดเนาะ
ไม่ใช่เอาเลขสิบ เลขแปด
แม่น
อืม
ต้องลงผ้ามาอีกแล้วเนาะต้องไปตัดอีก
ผ้าบ่ภาษาลาวเอิ้นน่ะ
แม่นเอิ้นผ้านะ
ภาษาไทยเด้
อันนี้บุกะบุฮู้คือกัน
แม่นหยัง
อีโต้บ่
<laughs>
เอิ้นจังได
ผ้าบังตอบ่หรือว่าจังได
จักเลย
อันนั้นก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
แต่ว่ากลับไปอยู่ไทยดนอยู่ได้แต่ว่าบ่ฮู้
แม่น
เนาะ
ก็เคยไปแต่ว่าบ่เคยเห็นเพิ่นฮ้อง
ส่วนใหญ่เดินแต่มีดมีดมีดเนาะ
อ่า
ถ้าแบบนี้เขาก็เอิ้นอีโต้แล้วแหละ
แม่น
อีโต้
ไม่นี่ไปเอามาได้ใช้ไอ้
ไม่วิกมันลงผลปลาได้ลงตายนี่
เบิ่งได้พ่อแพทย์กายใส่แข้งนั่นน่ะพันระวังได้
แต่ว่าถ้ามันตายแบบนี้แล้วขายบ่ได้บ่มันมี
ย่านได้
ถึงว่าเด้อ
เจ้าบ่ได้ชื่อเนาะ
เพราะว่าเพราะอันบ่พื้นโรงงานเพิ่นนะ
อย่าไปเฮ็ดพื้น อ่าเดี๋ยวรู้เนาะ
เจ้าก็บ่กล้าซื้อบ่กล้าเอาไปขายแล้วบัด
ตายเลยเนาะ
ก็ของเพื่อนได้บัดเจ้าบัดมันบ่มีหน้าที่มันบ่มีไม้เจ้าบัด
อืม อ่า
เพิ่นก็ ไหมเจ้าแล้วบัด
เนาะไม่ทานก็มาบ่ได้เนาะ
บ่กล้าเอานะ
อันนี้เฮามาใช้ของเด็กๆน้อยๆเนาะ
เออได้อยู่
โอเค
ดอกปัน
มา
โอ้กระตา
ตาเล็กกระปูบ่
ตาเล็กกับปูบ่บด
ให้พ่อแพทย์
มามาพ่อแฝดสิพาย
พายแม่พ่อเพชร
พายแขวนคอเลยพ่อแพทย์
เคยพายบ่กระตา
เคยอยู่
เอา
มามา
แขวนคอเลยเด้อ
แขวนคอเลย
เพื่อบ่ให้มันหลุดโอเค
ว้าเป็นจังไง
บัวรอด
นี่พี่น้องเลย
ได้เรื่องแล้ว
หยอกพ่อแพทย์พี่น้องเลย
ไปกระตา ไปกระตาไปหาเห็ด
เออ ทางด้านลูกของเพิ่นก็ แข่งเล่นแดดพี่น้องเลยบ่ยอมเข้าห้อง อ่า
แหน่นตึมตึม
ใช้ใน
บ่ได้ไม้นี่ก็
นะ
ลมเนาะ
ทนอยู่แล้วคำว่ามัน
ลมลม
ฝนบ่หาหำ
แม่น ไม่นี่ก็ทน
อยากโทษ
เฮ็ดอัน
ลมหมดแค่นี้เขาอยู่
เย็นเลยเนาะ
วันนี้ใครได้แล้วมันนี่วานนี่บ่ลึกวาน
บรรยากาศก็ลมเย็นโห้ยๆก็บ่แดดกล้าปานใดหรือว่าบ่ทั่น
แม น
สายปานใดบ่
อ่า
แต่ว่ามื้อนี้มันก็บ่ฮ้อนซื่อ
ธรรมดาอยู่
ๆอ่า แม่นเป็นมื้อร้อนๆนี่ โอ้เข้าห่มแต่เหิงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> มันก็ไปหาทางไปแล้วบัด มันฮ้อน
อ๋อ มึงสังกะสีมีเพียบพร้อมไว้แล้ววะ
บ่คำว่าเฮ็ดอันนี้เห็นแล้วแล้วหมดแล้วเพิ่นสิเอามาซื้อซื้อมาให้
ห่างแล้วแล้วซื้อมาให้เนาะ
อ๋อทางด้านใดอะนะซื้อมาให้
บ่ลี
บาลี
ซื้อตะนาง
อ๋อ ไก่เพิ่นสิซื้อมาหลายปานใดน่ะจักโต
จังว่าเลยเด้อ
อ๋อแล้วแต่เพิ่นเนาะ
แม่น
แต่เฮ็ดคอกใหญ่ไว้ก่อน
แท้แต่เพิ่นสิซื้อมาให้ เอ้ยคอกใหญ่เม่นพอดีมันนั่นนะ
อ๋อเพื่อ
จังไหนเขาก็เอาใหญ่เพื่อก่อนไว้เนาะ
กว้างแน่ แม่นเลย
อ่า
จักแมตนี่กัน
จังว่าเด้อบ่ได้นั่นเลย
บ่ได้แทกเลย
กะกะเอาในสายตา
กาเอาเลย
อืม
บ่แล้วบ่แล้วเฮาเฮ็ดแล้วมันแล้วก็มีแต่ไม้แล้วบาดช็อตไปช็อตมานี่แหละ
แม่น
ทางหลุมมันนี่ พอมันได้อันนั้นเด้
พอแพทย์ขึ้นตอกผู้เดียวพี่น้องขึ้นหลายคนมันสิฮักเนาะ
ยอด มีฮักได้
มีแต่ไม้อันห่าวแต่เนาะ
ไอ้ห่าวนี่ติ
แม่นเพราะว่าก็ใช้ไม้บ่แข็งแรงบ่ได้เพราะว่าเฮ็ดไก่เซอะ
แข็งแรงอยู่บ่บอด พอแพทย์ขึ้นยังบ่ฮักเดี๋ยวว่าให้พอแพทย์ย่านไหม
ไอ้ น้ำหนักเจ้าจักโลพอแพทย์
ตอนนี้บ่ประมาณ
แม่ จดชิปบ่
ละสามสี่สิบนี่แหละ
โอ้ซ้ำกันสักค่อยก็สามสิบปลาย
ประมาณนั้นแหละ
วันอยู่หกสิบเจ็ดสิบเนาะ เจ็ดสิบ
อ่าบ่ฮอดใด
อ่าโธ่
เรียบร้อยนิ่งเป็นนิ่ง
โอ้ลูกเพิ่นก็บ่ยอมเข้าห่มมาแข่งแดดน้ำพ่อน้ำแม่เนาะ น้องแวบสบายดีน้องแวบโดยเข้าห่มไหมล่ะ
รถแต่ประหยัดเข้า
ย่านเป็นไข้เป็นหนาวได้
เด้อน้องเด้อ เด้อเรื่องไหนรถนะ จังน้อยเฮ็ดอัน
อืม พอแพทย์ระวังพันกายเข้าแข้งตัวเองได้เวลามันหักขาด
แปลว่าผ้าแบบปวดนะว่า
ปวดไปได้นัก
ปวดจากพัน
โอ้ตัว
แปลว่าเข้าดี
พ่อแพทย์นี่คนขยันอะไรได้พ่อแพทย์นี่เมื่อก่อนเพิ่นลงท่านได้ เตาละสี่ห้าสิบชอบเนาะ
แม่น แปลกก็ต้องทานด้วยกันตะกี้ก็ได้
อ๋อ
ทาน
เก่งอหลีพ่อแพทย์นี่คนสู้ชีวิตอหลี
ชีวิต
แต่พ่อเมียเพิ่นจังแพง
เฮ้ยบอส
เอ อ
โย่พ่อแพทย์อยู่ฮะ
เขินติ
เกินมัดพ่อแพทย์
อ่า
โอเค
อืม
เจ็บแล้วได้ลูกเนาะอ๋อก็ดีแล้วเพิ่นออกมาห่ม
เอาไอ้ อ่าลูกล่มแล้วพุ่นเด็กน้อยเนาะเล่นพี่น้องเอ้ย ล่มพากันแล่นเล่น
ขับรถล่มบ่
ล่อลูก
มานี่แต่ก่อยแล้วรอถ้าเจ้าไปว่าสิไป บุกเกยแล้วแม่นเจ้ามีโครงการสิเฮ็ดคอกไก่ก่อนเนาะ
แม่นเลยเฮ็ดเฮ็ดตัวเองแล้วก่อนว่ะมันจังนั่นแน่
อ๋อ
ภายในเฮา
ก็เห็นเพิ่นเว้าอยู่เนาะเพิ่นว่าสิมาพี่เนาะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นติดแขกมาเนาะ
มีแขกมาเฮือนเพิ่นนี่
เลยเพิ่นบ่ได้มา
เฮ็ดนี่ของเองแล้วแล้วก็เออภายในบัด
อ่ามันจะหน่อยเข้าฮอดยามฝนแฮ่งยากเนาะ
แม่นเลย
แม่น
เออจังน้อยก็จูน่ะ
โอเคหน่อย
งานน่ะเพิ่นกล้า
หลังสงกรานต์นี่ฝนสิตกมาเรื่อยๆได้อบาดนี้ชาแต่ละ
เออบาดนี้พอ
เรียบร้อย
ปีเนาะ
แต่ว่านั่นได้ใช่
ข่าวบ่
ผมบ่พอบ่พอซ้ำ
ข้าวบ่พอ
ยังบ่พอแล้วปัญหามาอีก
อ่า
อ่า
บ่ดีผู้ใดจะหาแบกมาใช้
ถ้าว่า อันอันนั้นก็ได้ไม่จากไพ่ก็น่าจะได้คือกัน
บ่มีเลยมาชิงไฟก็
โอ้มาจากไพ่แล้วคักเนาะ
แม่น
เอามาชิงไฟนี่เขามาตอกอันนี้มันดอนนะมันมันอันนี้เป็นป่องเด้มันเหี่ยว
ใช้น็อตและจับ โมแมนใช้น็อตจับ สังกะสีฮะ
<laughs>
คักไหน
เขาบ่คักไปมันบ่ได้เวลาเฮา ตอกผู้ใดมันขี้
อ่า
แม่น
หื้อ
เขาใส่ตะปูได้กระท้อนที่เก่าคือว่าล่ะ
อยู่คันใจเล็กกระปูเนาะการใช้เล็กปูถอนแต่ใช้น็อตในบ่มีปัญหายิงชอดพุดพุดเลย
ถอนนะมันเหี่ยว
อ่าแต่ป้าข่าวเช้าห่มป้าคันแล้วแล้วก็ได้
มีแต่ผ้านะบ่มีดอกเหล็กตัด
อ๋อ
ผ้านำเลยเพียง
เตาเฮ็ดทานนี่ก็มีแต่ผ้าบ่
อันจัก
อ๋อจักเจ้าเองบ่
สิบ
จักอันนี้เพื่อนโพ้นล้นเนี่ย
เอ็ดนี่แล้ว
โอ้
จักอ้าย
เพิ่นมาเอาของเพิ่นมาตัด
เจ้าได้ใช่ สาม
เป็นมันมันตัดให้
อ่าคิดว่าสมควรแล้วติ กระแดดฮ้อนเนาะ
เนี่ยเพิ่นอยู่บ้านนี่
ก็เข้าห่มเนาะ โอ้พอแพทย์พายกระต่ายหยังอันนี้
อ่าแปลว่าตาเล็กตะปู
ยังดีว่าเพื่อนบ่มีต้นไม้หันลมดีเนาะ
อ๋อเล็กตำปู
แม่นเลย
โดย
โล่ง
เอ้า สบายดีเนาะลืมลืมลืม
โอ้
ขอโทษ เอฟ ซี นำหลายๆเนาะ ลืมสบายดี เอฟ ซี พ่อแผนอ้อยเนาะ เพิ่นได้ใช้ส่งคา
เดี๋ยวผมเช้าเย็นกันป่ะ
อ่า
กินน้ำกินในเนาะ เพราะว่าอัน
ของผม
อ่าข้าวยังบ่พอเนาะเนาะ
แม่นเลย
ยังบ่
อ่
อ่าสบา
พอครับ
าครับ
ยดีน้องแวบ เลย
แต่ว่าไปหาข่าวบ่มาบัด
แรงแรงไปแบกเอา
แบกให้
อ๋อ
เจ้าไม่วิกไม่วิกคือเก่าบ่
โอ้ ไม่วิกคือเก่าแล้วกู
อ๋อภาคทางพุ
ภาคทางพุ่นภาคนั่นห้องไปพุ่นอีก
อ๋อ
สองลักนะ
โดยโดยโดย สิใช่จักขาว
สาม
ข้างละสาม
สามเก้า
ข้างละสาม
ก็ต้องเป็นหกเนาะ
เป็นหก
อ๋อ หันหน้ามาทางนี้หน่อยกว่าไอ้
ตั้งแม่นมืด
ยังแนมยังแนมมันเข้าไก่
อ๋อ
โอ้ยังอยากแนมเบิ่งข้อไก่อยู่
ยังอยากล่ำอยู่
ตัวใดมันบ่พอมาคิดเบิ่งมันตัวใดมันบ่พอแล้วเอามาใช้บัดตัวใดมัน
โอ้
ช่วงใช้สมอง
แม่นแม่น ไปใช่ทำใดทำใด
ตัวนี้แบบ
บัดดินได้ซะสิเฮ็ด มุ่งหลังแล้วบ่จังจะเอาเขาน่ะ
อ่านใช้ไปเลยยู่เห็ดไปเลยเห็ดไปแบบว่ามือเล็กมือน้อยแล้วเห็ดนั่น
อ๋อ
สิเริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลยแล้วบัด
เริ่มเฮ็ดไปเลย
เหมาะ
เอาดินอันนี้มันแข็งมันขุดยากมันบ่คือดินนะ
เหมาะแห้งเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะปล่อย
ห้องพอแพทย์จะเป็นมืดแล้วเนาะเริ่มแสง
ของโรงเรียนคือโอเคอยู่แหละ
ของข้อยก็คือมืดได้อซะ สำคัญเนาะ
บ่เรื่องนะจำกันนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
แพทย์เพิ่นจมวิชาใช้โทรศัพท์เพิ่นเนาะเป้าผู้รถ
เออ <laughs>
อ่าเถอะเนาะ
บ่ดินเนี่ยมันแข็งขุดบ่ได้เขาบ่คือได้ดินหลุดดินหยัง
อืม เพิ่นสิซื้อไก่ลาดธรรมดาบ่หรือว่าไก่
จังว่า
ยังยังบ่ฮู้ว่าไก่หยังหากว่าสิชื่อไก่มา
ยินเพิ่นว่าให้คอก แม่นแหละ
อ่า เป็นไก่พันธุ์เนาะถ้าไก่พันธุ์นี่จักร้อยโตนี่ก็ได้ไข่มื้อละร้อยหน่วยเอ้า
โอ้มันไข่เนาะไข่ไปว่า
ต้องต้องเลี้ยงหัวหารจังสิไข่ถ้าเราบ่เลี้ยงหัวหาร
แม่นเลย
แม่น
บ่ไข่
บ่ไข่เลย
ไก่พันธุ์นะ
ไข่พันไข่
ไข่ไข่ก็บ่เต็มที่
มันบ่ได้ผสมพันธุ์กันบ่
มันบ่แม่น แปลว่าอันโปรตีนมันน้อยแบบมันนั่นน่ะนะแบบว่า
โอ้
ต้องเน้นหัว
เพราะว่าถ้าหัวหารบ่เพียงพอก็สิบ่ค่อยไข่เห็นบ่เราเคยไปเลี้ยงไก่ใน
ไข่ดี
แม่นเลยมันมันมันกินบ่อิ่มเนาะแบบมันกินบ่อิ่ม
ฟาร์มเคย แม่
แบบว่าเลี้ยงไก่ลาดธรรมดายังว่าเฮาเอาห้ำเอาหยังเกลือก็ได้เนาะ
แม่น
จากแล้วบางเทื่อบางทีก็อาจจะเป็นไก่ล้านธรรมดาเนาะ
แม่น
มันแล้วแต่เพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม้ว่าเราเลี้ยงผสมผสานกันนี่เป็นแนวใด
เป็นอะไร
ยังว่าเด้อบ่เวียงเคยเลี้ยง
มันสิออกลูกมาเป็นเป็ดมันคนละพันธุ์
อ๋อ อ๋อมีไก่ล้านไก่หยังกับเอามาจากอันอันนั้น เลี้ยงโอ้ยเนาะ
แม่น
มาหลายๆแม่เติบ
จักจอมจักสิบแม่ สมมุติลูกออกมาได้แม่ละสามตัวนี่ก็ได้เป็นตื้อแล้วเนาะ
แม่น
แต่ข้าแกไก่มันหลายเฮาแนมมึงยามไปเช้ามัน
โอ้
ยาบยาบเกลือ
แบบว่า
มีความสุขเนาะ
โอ้ยผัก
แต่ว่าเราสิเอาหยัง
เฮาลำเฮาหยัง
เอาหยังเกลือล่ะอ้ายหลักๆบาด
หานั่นแหละไปหา ในหำเลย
น้ำเนาะ
ต้องได้ใช้รำ
ประเทศไทยเอิ้นล้ำ
ไปด้วยกับมัน
เอาพวก ต้นกอกต้นกล้วยได้มาสับๆผสม
ถ้าว่า แม่นสับใส่น้ำ
กัน
อ้อมบ่
ถ้าว่าสิเอาข้าว
บ่สับดิบเลยเนี่ย
เปลือกข้าวหยังเกลือนี่บ่ได้
ผสมให้มันกินเลยเด้
เพราะ
มีบ่แนว
แม่นเลย
ว่า
นั้นก็ได้
มี
ข้าวเราก็บ่หลายเนาะอ้าย
ถ้าเฮาถ้าเฮาปนกันกับพวกน้ำพวกหยังเนี่ย
แม่นเลยอยากให้คนแน่บัดนี้
เพื่อประหยัดต้นทุนเนาะ
เลย
ต้องได้ใช้อัน
มันหำหิมน้ำหันแล้วเลยบ่เอาแก็บมาหาบมาแล้วกันทองใช้หันพอมันเขี่ย
รำ
ยันนั่นเลยไอ้เหล่าเนาะเจ้าบ่ได้พักผ่อนตรงเวียงเว้นแจ้งตาแล้วมันเฮ็ดเวียกอย่างเดียวเนาะ
พักกันเลย
อ๋อ
มันแดดกันนอน
เจ้ามาแต่ละเทื่อบ่ได้ค่อยเห็นพักเนาะเฮ็ดตลอดประจำโอ้ท้อง
เลย
ไปสิลงไปช่อยเพิ่น
สู้เพื่อครอบครัวแหล้วเนาะอ้ายเนาะ
นั่นมันบ่เป็นลง แม่นเลย
เป็นได้ท่านอัดแล้วบ่
เฮ็ดของเองมันบ่แล้วเลยคือบ่คักของเองแล้วใครแน่แน่มึงอะ ของหมู่เฮาก็ช้าๆหน่อยนึงก็
หาสิเริ่มลงมือมื้อนี้บ่นี่
เออพอแล้วก็ไอ้เหล่าอันเจ้าคือบทชวนเราปุ๊บเกยก่อนอันอันไอ้หนุ่มเพิ่นน่ะน้องของเจ้าน่ะ
แม่นเลย เออปลุกอยู่ดอกเองก็ยังไปเฮ็ดของเองแล้วก่อนบัด
เดี๋ยวเกิดว่าชาวต้าได้ลูกขึ้นมามันสิบ่มีวันอยู่ค้ำเด้
อืมคันแม่นแผนข้อยนี่คันแม่นข้อยเองนี่ข้อยเฮ็ดอันนั้น เลยเฮ็ดตัวนั้นแล้วซะก่อนตัวมันสำคัญนะตัวนั้นมันเกยฮะ
เนาะ
แม่นแหละมันแบบว่ามันยากเฮาบ่ได้ลาวเขาอยู่พื้นอยู่ไฟมันเที่ยวได้มันรอดมันต่ำ
ถ้าอยู่ข้างล่างเนาะถ้าอยู่ข้าง
แต่ว่า
ตัวนี้เฮาชีวิตถือเบาเอาง่ายก็บ่ได้ตัวนี้มันแน่นหนักตัวนั้นแหละตัวมันนั่นหนักกว่าหมู่เกยหั่นแหละ
ล่างอยู่
บ่มันอยู่บนอยู่บนเช้าเด้
บอกเธอบอกเนาะ
มื้ออื่นเราว่าว่ามื้ออื่น มื้อแลงนี่เราสิขุดห้องน้ำ
แต่ว่าของน้ำนี่มื้อแลงนี่ช่อลงก็บางทีอาจจะแล้วเนาะ
ห้องน่ะ เพิ่นว่า
แม่น
ขุดความลึกน่ะเพียงพอแล้วของน้ำแต่ว่าแปลงข้างมันสิซื้อเพิ่นว่า
เลย
เนาะ
เขาเฮ็ดมันหลายอย่างโพดนะโดดไปเฮ็ดตัวนั้นตัวนี้
หัวก็
เฮ็ดมันบ่แล้ว
แล้วแล้วเด้มันนี่ถ้าค่อยดอกเล็กแล้วแล้วเนาะ
แม่นคั่วกันแล้วแหละ
เฮ็ดแล้วแบบมันเฮ็ดแล้วอันละอย่างนะทำแล้วชัดตัวนั้นสำเร็จเห็นไหมบัดมันจึงแล้วฉันเลย
ปกติมันจังแล้วเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ
แม่นแหละฉันบ่แล้วจักเทื่อ บ่เฮ็ดแล้ว
โดดพุ่นโดดพี่เด้
มีแต่แนวอยากเฮ็ดแต่ว่าบ่แล้วจักเทื่อ
บ่แล้วจักเทื่อบ่ได้ช้ำชุมนักแล้วก็ก็หาบ่เฮ็ดนั่งแล้วซะก่อนจึงเฮ็ดทำไม
หนึ่งมาบัดทางอันให้เราเราก็อยากเฮ็ดของเราก่อนเพราะว่าทางบ่ดีเพิ่นก็อยาก
นี่แหละ
อ่าเอาไก่เอาหยังมาลงให้
แม่นก็บ่ว่าไผทางนั้นก็เนาะ
นี่
โดย
ไผเราเพิ่นก็แล่นช่วย อ่าไอ้หนุ่มเพิ่นก็สิแล่นมาช่วยอ้ายคือกันว่ามื้อนี้
จะไม่มาแล้วมีมีแขกมาบ่แขกมา
แม่น
แขกมาก็
มาอยู่ผู้หนึ่ง
เพิ่นว่าเป็นลุงของชาวต้ามาเพิ่นก็สิมาขายโทรศัพท์ให้ชาวต้าเพิ่นว่า
อ๋อจะถามเพิ่นบ่
แม่นค่อยถาม แล้วค่อยก็ป้าให้เพิ่นคุยกันก็เลยหลีกทางเพิ่นแม่นอ้ายชาวต้า
อ้ายบ่ เป็นอ้ายเพิ่น แม่นเลย
อ้ายแท้ๆเลย
อ้ายเนี่ยผู้นั่นเด้ผู้ชนะเด้ผู้มันนั่นเด้ผู้ห้างอันเด้
สี่แสน
น้องบ่
สี่แสน
แม่น
เป็นโทรศัพท์รุ่นใดบ่บ่
Oppo จักมันชื่อเท่าไหร่จัก Oppo เท่าไหร่
บ่บ่ก็บ่ฮู้คือกัน
เพิ่นอยากได้เงินไปซื้อน้ำมันรถน้ำมันรางเพิ่นว่ะลุงชาวต้า
เล่นสงกรานต์บ่
ไม่แล้ว
อ้ายเราน้องเรานะอยากไปเล่นสงกรานต์บ่
การยังบ่ฮู้เพิ่นว่าจะเอาไปซื้อน้ำมันรถเพิ่นว่า
แม่น
อ่าเนาะ เรื่องรถถีบของน้องอัน
น้องแวบนี่
แวบเนี่ยยังบ่ได้อัน
ยัง บ่ได้ไปเล่นน้ำเล่นหยังเลยบ่เจ้า
มีโครงการไผอยากช่วยเหลือเขามาบ่
บ่ไปเด้อ
ยังยังนะ
อ๋อ
อยู่ในเรือนนี่เนาะ
เลยสิบ่ได้รถถีบให้น้องแวบไปโรงเรียนซะงั้นเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อโธ่ขนาดน้องอันอ่อนยังได้ฮอดรถจักร
แม่น
บ่าวบ่าวอันลุงเฮิมเนาะ
แม่น
ลุงเฮิมเพิ่นได้เสียสละทุบของหมู่เพิ่นมาซื้อให้
แม่นแหละ
แต่น้องแวบตัวน้อยๆอยากได้เพียงรถถีบเพิ่นก็บ่มีผู้ทุบหมูเฮาบ่มี
<laughs>
เฮาบ่ได้เลี้ยงหมู
ไปเที่ยว จบจาก
เฮาบ่ได้เลี้ยงหมูเฮาผัดเฮาแต่
อ่า
ทำรถนี่
ซื้อนมให้ลูกยังบ่
ล่มบ่
พอแล้วแต่เฮาเนาะ
บ่คุ้มแล้วแต่เฮานะ
มื้อละอัน
พระ
แพ็คลูกก็กิน เดือนหนึ่งก็สี่แก๊สแต่แก๊สละสองแสนปลายแล้วนะ
อ๋อ
ระวัง
เจ้าเดือนหนึ่ง
หมออ้ายก็จบปีนี้แล้วปห้า
เดือนหนึ่งสี่แก๊ส
ไปได้
อ่า
ธรรมดาได้บ่บ่
โอ้ค่อย
นั่งอยู่ลบ
ทั้งเอาเงินมาเติมน้ำมันรถมาถ่ายงานแน่เงินมันบ่มี
พระ
รถจักรก็บ่ให้ขี่ไปโรงเรียน
ทางเข้า
แม่นแม่นแม่น
ยันมันตำแขกตำคนนะรถหลาย
ระวังเออนั่นคือเฮาบ่ตามเขาก็ย้านเขาตามเฮา
แม่นเลย
มันน่ะเฮิมได้เล็กน้อยนั่นคือแบบตกใจ
นี่เลย แต่เธอมันม่วนเนาะเธอบ่เห็นพ่อแม่วะ
โอ้เด็กน้อยเขาบ่ได้รู้จักจังหวะอะไรได้เร่งละพื้นเนาะ
โดย
แม่นเลย
แต่ว่าตกใจเด้ตกใจแล้วก็แบบว่า
เร่งละดีใจ เป็นได้ให้เรากินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
กินเลยเลย
อ๋
กินอัน
อ๋อ
อ
เขียด
เครียดหยังอะน่ะ
เขียดน้อยนี่ไปการคืนนี่
โอ้ไปก้านคุบเอา
แม่นเลยใส่กับ
อ๋อ
เก็บใส่กระป๋อง
เครียดน้อยกว่าสิพอกินก็เป็นหลายร้อยตัวเนาะ
แม่
อ๋อ
น
เพื่อจะไปจับได้
ใจอดได้ได้
ต้อง
กินน้อยเขาแม่แม่ใจอดนี่มันบ่ได้มันดอก
สว่ากินบ่
แม่น
ต้มชาเอานะพี่ชาว
อ๋อคักไปหาเนาะ
แม่น หักบ่อยากแซ่บนั่นมันบ่อยากอันนั้นปานใด
เป็นได้
มันอยากแข็งอยากอันนั้น
อื
แฮงได้ยามนั่นแฮงบ่ว่ากบก็นานเปื่อยได้ต้มก็โอ้ย
มันแข็งเนาะ
นี่
คอกไก่คอกกาเพิ่นก็ได้ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
โอเคเนาะจังใดก็ทางทีมงานเราก็สิขอตัวลากลับก่อนเนาะ
โดย
อ่าจังใดก็ได้ให้อ้ายสู้ๆเนาะทางด้าน
ว่าสิ
โดย
น้องแว็บก็ได้ เออ
เพราะว่าเสียเงินไว้ให้อัน
น้องแว็บบ่
บ่ให้ ให้อันไอ้เหล่าเพิ่นไว้ชื่อเล็กกระปูเพราะว่าเห็นเล็กกระปูอยู่กับตายังเหลือน้อยกินนี่ ช่วยๆกันไปเนาะเอ้าโฮมกันบ่แพทย์
อ๋อ แม่นแม่นแม่นไป
บ่วันให้สามพันพอ
โฮมกัน โอ้
พอได้กระปูจักโลจักใดเนาะ
ย แม่นพอแพทย์สิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เนาะ
ไอ้
อ่าเข้าใจ
ไปซื้อเล็กกระปูเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
เลยอ่ะจังใดก็สู้อ้ายเอ้ยเนาะ
ใจแน่เนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็สู้ๆอ่ะสบายดีไอ้
เพื่อ
อืมสบายดี
ผู้ใหญ่เพิ่นจะซื้อรถถีบให้น้องแวบเนาะ
ดี
สบายดีเด้อทางคอไม้เนี่ยเด้อ